สัพพพุทธานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต ขออานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลาย จงปกปักรักษาสรรพชีวิตทั้งปวง
เธอจงพิจารณากายที่อาดูล เปื่อยเน่า ไหลเข้าไหลออก ซึ่งคนเขา พากันปรารถนายิ่งนัก เธอจงเห็นธาตุทั้งหลายที่ประชุมกันเป็นกาย เป็นของว่างเปล่า มิใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา อย่าเวียนมาสู่โลกนี้อีก เธอจงสำรอกความพอใจในภพชาติเสีย เธอจักสงบระงับอยู่ตลอดไป สรีระกายนี้ ถูกสร้างให้เป็นเมืองกระดูก ฉาบทาด้วยเนื้อและเลือด เป็นที่ตั้งลงแห่งความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความหยิ่งทะนงอหังการ ความลบหลู่ดูหมิ่น ความช่อฉน และความโศกเศร้าทั้งปวง
ขออานุภาพแห่งพระอริยสังฆเจ้าทั้งหลาย จงปกปักรักษาสรรพชีวิตทั้งปวง สัพพภุมมานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต ขออานุภาพแห่งพระพรหมทั้งหลาย จงปกปักรักษาสรรพชีวิตทั้งปวง สัพพเทวานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต ขออานุภาพแห่งเทพยดาทั้งหลาย จงปกปักรักษาสรรพชีวิตทั้งปวง ชายผู้สวมผ้าฝ้าย เปื่อยเก่า ผุผุพังพัง อาศัยอยู่ในเถื่อนถ้ำ ฝังกายอยู่ในพง พนา บทที่สามสิบเอ็ด ทเซรินมา กับการปฏิบัติสุญญตาธรรม ดึกสงัดของคืนวันหนึ่ง ท่านมิลาเรปะ ได้สัมผัสกับกลิ่นหอมประหลาด พร้อมๆกับได้ยินเสียงการมาเยือนของอาคันตุกะ ในยามวิกาล ในขณะที่ท่านมิลาเรปะ กำลังรอดูอยู่นั่นเอง ทเซรินมา ผู้มีอายุอันยืนยาว ก็ปรากฏกายขึ้น นางสวมใส่อาภรณ์อันงดงาม นางและเพื่อนหญิงอีกสี่คน ได้ตระเตรียม อาหาร และเครื่องดื่มอย่างดี รวมทั้งได้นำเอาเครื่องกำยานหอมกลุ่น พร้อมดอกไม้สวยสด เพื่อมากราบนมัสการท่านด้วย นางได้กล่าวขึ้นว่า ข้าแต่ท่านอาจารย์ ผู้จุติลงมาสู่โลกภพ ด้วยบารมีอันยิ่ง สมญานามว่าวัชระผู้แย้มยิ้มนั้น เป็นชื่อซึ่งท่านถูกเรียกโดยบรรดาคุรุทั้งหลายมิใช่หรือ บิดามารดาเรียกท่านว่า ทูบากา ส่วนสาธุชนโดยทั่วไป รู้จักท่านในนาม พระอริยเจ้า ใช่หรือไม่หนอ ท่านไม่ใช่บุคคลผู้มีสมญานามอันมหัศจรรย์ทั้งสามนี้ดอกหรือ ทางซ้ายของภูเขา ลาแมนจัลโม ณ ริมฝั่งแม่น้ำโลหิดา กุฏิหลังน้อยของท่านสถิตอยู่ พญานาคราชผู้เป็นใหญ่ บรรเลงทิพยดนตรี ด้วยการเป่าหอยสังอันวิเศษของท่าน กุฏิหลังนี้ได้แปลสภาพเป็นปราสาทแห่งกัลปพฤกษ์ ของความได้ดังใจปรารถนาทุกประการแล้ว ใช่หรือไม่หนอ บนริมฝั่งแม่น้ำแห่งนี้ ในหุบเขาสมุนไพร ท่านสมณะผู้มหัศจรรย์ ได้ปฏิบัติบำเพ็ญตามคำสอนอันสูงสุด ด้วยความวิริยะอุตสาหะอย่างยิ่ง ท่านสละโลกธรรมทั้งแปดประการได้โดยเด็ดขาด ท่านจึงเป็นอิสระจากคุกตารางแห่งสังสารวัฏ ด้วยอิทธิฤทธิ์ของพวกเรา พวกเราทั้งห้าพากันมาเยือนท่าน เพื่อเปล่งสาธุการด้วยถ้อยคำอันไพเราะ เราเป็นตัวแทนแห่งนิมิตหมายทั้งสี่ของสตรีเพศ อันได้แก่ ดอกบัว หอยสัง กงจักร และช้าง ขอท่านอาจารย์จงได้ร่วมสวดสาธยายและปฏิบัติเพื่ออยู่เหนือกรรม พระคุณเจ้ารู้ดีมิใช่หรือ ถึงอุบายวิธีทั้งสี่ในการปฏิบัติ เพื่ออยู่เหนือกรรม อันมีสี่ขั้นตอนได้แก่ การหยั่งลง การสมาทาน การสละคืน และการทำให้กระจ่าง ถ้าเป็นดังนั้น ขอท่านอาจารย์ได้ประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติบำเพ็ญณบัดนี้ มันได้ถูกกล่าวถึงในคัมภีร์ตันตระอันศักดิ์สิทธิ์ว่า สมณะผู้ประเสริฐนั้น จะต้องโปรดบรรดาทวยเทพ เหล่านาคา เหล่าอสูร และมวลมนุษย์ ทั้งยังได้กล่าวไว้ด้วยว่า การบำเพ็ญเพื่ออยู่เหนือกรรม เป็นความเลิศยอดที่สุด พวกเรามาที่นี่ ในค่ำคืนนี้ ก็เพื่อจะได้ประจักษ์พยาน ในการสวดสาธยายของท่าน เกี่ยวกับเรื่องนี้ โอ้ท่านสมณะผู้ยิ่งใหญ่ เรือนกายเปลือยเปล่า อันงดงามของท่าน ผ่องใสยิ่งนัก ด้วยฉับพลันทรังสี ท่านมิลาเรปะ ได้กล่าวแสดงธรรมว่า
อาตมาได้ยินเสียงอันไพเราะของพวกเธอดังขึ้นมาในยามวิกาล ความนึกคิดของพวกเธอได้แสดงผ่านวจีสังขารของพวกเธอแล้ว พวกเธอมีที่พำนักอยู่บนยอดภูเขาหิมะ ใช่หรือไม่หนอ มันอยู่ใต้หมู่เมฆซึ่งเป็นดังมวลบุปผามาลีแห่งห้วงเวหาที่เต็มไปด้วยหมู่ดาว ชีวิตอันยืนยาวและพลังอำนาจของพวกเธอล้วนมีเหตุปัจจัยมาจากกุศลผลบุญแห่งเมตตาธรรม การที่พวกเธอเต็มไปด้วยความมั่งคั่งล้วนมีเหตุปัจจัยมาจากกุศลผลบุญแห่งการบริจาค บริวารที่ซื่อตรงและอ่อนน้อมถ่อมตนของพวกเธอล้วนเกิดมาแต่กุศลผลบุญแห่งขันติธรรม การที่พวกเธอขวนขวายในการประกอบกุศลกรรมโดยไม่รั้งรอ นี้ย่อมเป็นนิมิตหมายแห่งความวิริยะอุตสาหะ การที่พวกเธอได้มาพบอาตมาในชีวิตนี้ ได้พิสูจน์ถึงความปรารถนาอันบริสุทธิ์ในอดีตชาติของพวกเธอ อาตมา จะได้แสดงธรรม เพื่อเป็นประจักษ์พยานแห่งสัมพันธภาพอันลึกล้ำที่มีต่อกัน อาตมาเป็นผู้ศึกษาปฏิบัติตามแนวทางคำสั่งสอนของท่านนาโรปะ ผู้เชี่ยวชาญยิ่งนักในการบำเพ็ญสมถะและวิปัสสนา มันเป็นความจริงที่ว่าในบรรดาของกำนัลทั้งปวงนั้น สุญญตาธรรมย่อมมีคุณค่าสูงที่สุด มหัศจรรย์อย่างแท้จริง คือสุญญตาธรรมอันสมบูรณ์ทั้งสี่ ใบหน้าที่มีรัศมีผ่องใส และสัญลักษณ์อันได้แก่ดอกบัวนั้น ย่อมเป็นนิมิตหมายแห่งปิติสัมโพชฌงค์ ส่วนทรงของหอยสัง ย่อมเป็นนิมิตหมายแห่งปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ กงจักรย่อมเป็นนิมิตหมายแห่งการขจัดอวิชชา ส่วนช้างนั้นเป็นนิมิตหมายแห่งการตรัสรู้ แม่เทพธิดาผู้มีอายุอันยืนยาว เธอเป็นความแจ่มใส เป็นสง่าราศี และเป็นอิสระจากโทษภัย ในดอกบัวแห่งปัญญาอันเร้นลับของเธอ เกสรตัวเมีย บอแฮม รอพร้อมอยู่แล้ว เกสรตัวผู้สีน้ำเงิน ฮัม ถูกเปรียบว่าเป็นดังรัตนชาติ และเมื่อหลอมรวมกันด้วยแพทแก่นสารสาระแห่งปรมัตถสัจจะ ย่อมเข้ารูปเข้ารอยเป็นอย่างดี เมื่อปรีชาญาณและประสบการณ์อันช่ำชองดำเนินไปด้วยกันอย่างมีเอกภาพ ความที่ยิ่งกว่าสุขแห่งเอกสภาวะเดียวของทวิลักษณ์ก็ปรากฏ อันเป็นการได้รับของกำนัลที่มีค่าสูงสุด การบรรลุถึงสภาพที่ยิ่งกว่าสุข และขณะแห่งขั้นตอนทั้งสี่ คือแก่นสารสาระของกายทั้งสี่แห่งพุทธะ เหมือนกับการคลืบคลานและจุ่มตัวลงในบึงของเต่า นี้คือความหมายของการหยั่งลง และแล้ว ย่อมดำรงมั่น อยู่ในมัชฌิมาปฏิปทา อันหมายถึงการสมาทาน และเหมือนสุนัขไล่เนื้อ ที่หยุดหันตัวกลับ อันเป็นนิมิตหมายแห่งการสละคืน ต่อมา เมื่อเธอแยกแยะสลายมัน โดยใช้สุญญตา แห่งการปลดปล่อยสู่ความอิสระเสรี แก่นสารสาระ คือสัมมาอริยมรรคสู่พระนฤพาน แห่งสัจจะสูงสุด คือสภาพที่ยิ่งกว่าสุข แห่งเอกสภาวะเดียว วิปัสสนา คือธรรมวิจัยในรูปแบบต่างๆ ปฏิเวธธรรม คือสภาพที่ยิ่งกว่าสุข แห่งเอกสภาวะเดียว วิปัสสนา คือธรรมวิจัยในรูปแบบต่างๆ ดุลยภาพ คือการผสมผสานกัน ระหว่างความที่ยิ่งกว่าสุข และสุญญตภาวะ สมาธิภาวนา คือการเพ่งสุญญตาธรรม และสิ่งที่ธรรมชาติปรากฏให้รู้เห็นได้ และ โลกุตตรธรรม คือการหลอมรวมกันของสังสารวัฏและพระนิพพาน วิปัสสนา คือการเห็นแจ้งสุญญตาธรรม และเพ่งบนสิ่งที่ธรรมชาติปรากฏให้รู้เห็นได้ ดุลยภาพ คือการเพ่งให้สุญญตาธรรม สิ่งที่ธรรมชาติปรากฏให้รู้เห็นได้ กลมกลืนกัน สมาธิภาวนา คือการหลอมรวมกัน ของความที่ยิ่งกว่าสุข และสุญญตาภาวะ ขณะที่โลกุตตรธรรม ไม่ใช่การพ้นไปอย่างสุดโต่ง นี่คือเส้นทางดำเนินที่รวดเร็ว ของการบรรลุถึงเอกสภาวะเดียว เป็นมรรคาของการสั่งสม สัมฤทธิผล แห่งสุญญตาธรรมอันสว่างไสว เป็นการนำพาสู่ธรรมกาย ที่ไม่มีการแบ่งแยก เป็นการนำพาบุคคล สู่สัมโภคกายอันสมบูรณ์ และเป็นการนำพา สู่ปรากฏการณ์ ของสุญญตภาวะ แห่งนิรมานกาย นี้เป็นเส้นทางดำเนิน ของสภาพที่ยิ่งกว่าสุข ของสุญญตาธรรม ของการปราศจากความนึกคิด และของเอกสภาวะเดียวแห่งทวิลักษณ์ เป็นมรรคาที่มีการช่วยเกื้อหนุนอย่างรวดเร็ว โดยเทพธิดา ด้วยการดำเนินตามมรรคาอันน่าประทับใจนี้ เธอ แม่เทพธิดา เธอจักบรรลุถึงความอิสระเสรี และ เธอ จักสถิต อยู่ในอาณาจักรแห่งความไม่อุบัติอีก โอ้แม่เทพธิดาผู้มีพรสวรรค์ เธอ ช่างเป็นผู้ที่มีศักยภาพ สูงส่งจริงๆ
จากนั้นความว่างเปล่าแห่งกรรม หรือสุญญตากรรม ได้ถูกอภิเษก ขณะที่เทพธิดาทั้งห้า ปฏิญาณตนด้วยกาย วจีและมโน และน้อมประเคนถวายอาหาร พร้อมเครื่องดื่มต่อท่านมิลาเรปะ ในท่ามกลางเทพธิดาทั้งห้า ซึ่งประกอบไปด้วย เทพธิดาผู้แจ่มใสและมีอายุยืนยาว เทพธิดาดร็อกแมนซูรีมา แห่งภูเขาหิมะลาชิ เทพธิดาแมนโม แห่งลินปาดรัก เทพธิดาทัสโซแมนมา แห่งเนปาล และเทพธิดายิดาโม แห่งภูเขาหิมะยนโม บุคคลที่สามารถเข้าถึงสุญญตากรรมได้ดีที่สุด คือเทพธิดาผู้แจ่มใสและมีอายุยืนยาว นี้คือตำนานเรื่องราว ที่ท่านมิลาเรปะ วัชระผู้แย้มยิ้ม พบกับเทพธิดาผู้แจ่มใส และมีอายุยืนยาว และมีการปุจฉาวิสัชนาครั้งสำคัญ ที่ถูกตั้งชื่อว่า สร้อยประคำแห่งปรีชาญาณ ของความที่ยิ่งกว่าสุข และสุญญตภาวะ ตำนานเรื่องราวที่เทพธิดาผู้แจ่มใสและมีอายุยืนยาว พบกับท่านมิลาเรปะ รวมทั้งคำสอนมากมายของท่านมิลาเรปะ และคำอาราธนาของเทพธิดาทั้งห้า ถูกรจนาและเรียบเรียงขึ้นโดย ท่านโพธิรักษา และเรปะชีวาอุย สุญญตาธรรมอันสมบูรณ์ทั้งสี่ ในสโลกบทนี้ ไม่ได้มีคำอธิบายไว้ท้ายบท ผู้แปลไทยเข้าใจว่าน่าจะหมายถึง หนึ่ง สัจจะสูงสุด หรือสุญญตาธรรม หมายถึงความว่างเปล่า แห่งการดำรงอยู่ที่เป็นไป ตามวิญญาณรับรู้ โดยจิตตสังขารด้วยอวิชชา ที่หยั่งลงเป็นสามัญสำนึก โดยสันดาน ของสิ่งที่ธรรมชาติปรากฏให้รู้เห็น ได้ทั้งปวง สอง สัจจะตามธรรมเนียมนิยม หรือสมมุติสัจจะ หมายถึงการสักว่าเห็น สักว่าได้ยิน สักว่าลิ้มรส สักว่ากายสัมผัส ต่อสิ่งที่ธรรมชาติปรากฏ ให้รู้เห็นได้ทั้งปวง ในจุดยืนของผู้ที่บรรลุสุญญตาธรรมแล้ว สาม การหลอมรวมกัน ของสองสัจธรรม เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน หมายถึงการหลอมรวมกัน เป็นเอกสภาวะเดียวของ ความว่างเปล่า หรือสัจจะสูงสุด กับความสักว่าปรากฏ หรือสมมุติสัจจะ ในจุดยืนของพระอริยบุคคล สิ่งที่ธรรมชาติปรากฏให้รู้เห็นได้ทั้งปวง เป็นสักว่าปรากฏ เพราะว่าบรรดาพระอริยบุคคล บรรลุถึงความจริงสูงสุดที่ว่า สิ่งซึ่งธรรมชาติปรากฏให้รู้เห็นได้ทั้งปวง ในจุดยืนของบรรดาปุถุชนคนธรรมดาสามัญ อันที่จริงแล้ว ล้วนว่างเปล่าจากการดำรงอยู่ ที่เป็นไปตามวิญญาณรับรู้ โดยจิตตสังขาร ด้วยอวิชชาที่หยั่งลงเป็นสามัญสำนึก โดยสันดานของปุถุชน ดังนั้น สิ่งที่ธรรมชาติปรากฏให้รู้เห็นได้ จึงเป็นวิถีแห่งการปรากฏของความว่างเปล่า สำหรับพระอริยบุคคล สี่ การที่สองสัจธรรมถูกแยกแยะ ให้สักว่าแตกต่างกัน หมายถึงปฏิเวธธรรม ในพระอริยบุคคล ผู้มีความช่ำชองในการบรรลุถึงสองสัจธรรม ย่อมสามารถแยกแยะ สองสัจธรรมให้สักว่า แตกต่างกันด้วย ทั้งๆที่มันเป็นเอกสภาวะเดียวกัน ข้าพเจ้าถือเอาหลักสุญญตาธรรมทั้งสี่ข้อข้างต้นนี้ เข้าไปช่วยแปลความหมายหลังคำทิเบต ซึ่งใช้นำหน้าบทกวีแต่ละบรรทัด เพื่อให้อ่านตามแนวตั้งได้ด้วย ข้าพเจ้านำเอาวลีสุญญตาธรรม แทนคำว่านี้ และวลีสิ่งที่ธรรมชาติปรากฏให้รู้เห็นได้ แทนคำว่านั้น เพราะถ้าใช้คำว่านี้กับนั้น ตรงตามภาษาอังกฤษต้นฉบับ ที่ใช้สำหรับแปลเป็นภาษาไทย อ่านแล้วไม่ได้ใจความ ผู้ร่วมกันให้ธรรมเป็นทาน ในการสละแรงกายแรงใจ รวบรวมร้อยเรียง และบริจาคทรัพย์ ในการจัดพิมพ์หนังสือเสียงเล่มนี้ เพื่อเปิดเผยความลับของธรรมชาติแห่งจิตวิญญาณ อันเป็นมรดกตกทอดของบรรพชน ซึ่งจะเป็นกัลยาณมิตร ที่ช่วยชี้นำมรรคาแห่งการบรรลุ ถึงความดับทุกข์นิรันดร์ ตามเจตจำนงของพระศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า ขออุทิศผลบุญจากธรรมทานนี้ แด่สรรพชีวิตทั้งปวง ชายผู้สวมผ้าฝ้าย เปื่อยเก่า ผุผุพังพัง อาศัยอยู่ในเถื่อนถ้ำ ฝังกายอยู่ในพง พนา นานนับพันปีกว่า แต่ชาวประชา ยังรักยังศรัทธา โยคี มิลาเรปา สมณะ ของพระสัมมา ผ่านสิ่ง เลวร้ายนานา ถึงกับเข็นฆ่า คน ก็เคย สูญพ่อแม่ พี่สาวป้า ลุงป้าโกงสมบัติหมดเลย ชีวิตไม่เหลืออะไร เลย แต่ ไม่เคย โทษทิ้งธรรม กายท่านเป็นสีเขียว เพราะว่ากินลูกสน คราพบปะผู้คน ท่านรายมน ธรรม คีตา ชายผู้สวมผ้าฝ้าย เปื่อยเก่า ผุผุพังพัง อาศัยอยู่ในเถื่อนธรรม ฝังกายอยู่ในพง พนา นานนับพันปีกว่า แต่ชาวประชา ยังรักยังศรัทธา ดาดา ดาดา ดา ดาดาดา ดาดา